เสือเฮง อันนี้มีเลี่ยมกระเช้าเงิน
โอ้ นี่เท่าไหร่เหรอ
สวย นี่สองพัน
นี่สองพันนะครับเพื่อนๆโอ้หนักๆนะเนี่ย
หนักครับ
เป็นเนื้ออะไร
เนื้อสัตตะโลหะ โลหะเจ็ดอย่าง
เนื้อสัตตะโลหะ
โลหะเจ็ดอย่างผสมเป็นเนื้อชนวน
เนี่ยครับ จับดูเจียดจะหนักๆนะครับเนี่ยจะหนักอืม
ตัน เนื้อตัน
มีกิ่งไหมพี่นี่ไม่มีอ๋อเป็นเนื้อตันนะครับ
ไม่มีครับตันครับ แล้วก็เลี่ยมกระเช้าเงินแท้
อืมเป็นกระเช้าเงินแท้สอง
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้หายก็มีหัวใจ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปที่ วัดปริวาสนะครับผมขึ้นรถสองแถวจากตลาดรุ่งเจริญนะครับ สองแถวท่าน้ำครับ ขึ้นตรงตลาดรุ่งเจริญซอยสาธุประดิษฐ์สามสิบสามนะครับ วันนี้เราจะ ไปวัดปริวาสไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมชายนะครับ ที่วัดปริวาสกันนะครับ ว่าวัตถุมงคลของท่านจะออกมาใหม่หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พาไปครับ นี่ครับเพื่อนๆผมมาลงรถสองแถวตรงนี้ครับ ราคาค่ารถก็ แปดบาทครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับวัดปริวาส วันนี้ลมแรงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานตรงนี้นะครับนี่ครับ วัดปริวาส วัดปริวาสก็อยู่ถนนพระรามสามนะเพื่อนๆ ก็มาง่ายนะครับ เพราะรถเมล์ก็ผ่านหลายสายอยู่นะครับ สองศูนย์ห้าจากคลองเตยก็มานะครับก็ผ่าน นี่เพื่อนๆมองเห็นทางเข้าวัดแล้วครับ วัดปริวาสนะครับ นี่ครับ วัดปริวาส อยู่ถนนพระรามสามซอยสามสิบนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับ คนก็เลยจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปกติถ้าเป็นวัน หยุดวันอาทิตย์อย่างนี้คนเยอะมากนะครับสำหรับวัดปริวาสนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ชมวัตถุมงคลของทางวัดนะครับนี่ครับ ก็เวลาเปิดก็แปดนาฬิกานะครับ ปิดเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับหรือหกโมงนะครับนี่เป็นเนื้อเคี่ยว
ใช่
สร้างเยอะไหมพี่
สร้างไม่เยอะ
สร้างเท่าไหร่บอกได้เลยนะ
อืม
เดี๋ยว เอฟ ซี อยากได้นี่ไม่พอกันนะ
คือมันมีลูกเอ่อจากข้างบนลงมาที่มันยังเหลือที่ตกค้างหมายความว่าอันนี้ออกมาจากห้องหลวงพ่อ
อ๋อนี่ อืม
มีประมาณสิบกว่าองค์
สิบกว่าองค์เท่าไหร่ล่ะ
นี่นี่สองพัน
สองพันเป็นเขี้ยวอ่ะ
เป็นเนื้อเคี่ยวแกะ
โอ้เขี้ยวเขี้ยว
สร้างตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
เขี้ยวเสือแกะ
เขี้ยวเสือไม่เขี้ยวเขี้ยวเนื้อเขี้ยวแต่บอกเขี้ยวเสือไม่ได้มันเป็นเนื้อเขี้ยวอาจจะเป็นเขี้ยวหมีเขี้ยวอะไรก็ได้แต่เราบอกเนื้อเขี้ยวเฉยๆถ้าเป็นเขี้ยวเสือเดี๋ยวจะโดนไซเตสเขาว่าเอาว่าไปเอาเสือสัตว์คุ้มครองมาอย่างเงี้ย
โอ้เป็นเขี้ยว อ๋อ อ๋อเป็นเนื้อเขี้ยวนะ <laughs> เออ อ๋อเป็น
อันนี้เป็นเนื้อผงยาวาสนาที่เป็น หลวงพ่อเอาผสมผงยาวาสนาตามสูตรจินดามณีเนี่ย
อ๋อตามสูตร
หอมนี่สร้างมาตั้งแต่ปีห้าศูนย์
เหรอ
พี่ดมดูดิกลิ่นยาวาสนาสิบห้าปีแล้วกลิ่นยังอยู่เลย
อืม อืม
หอมเป็นพิฆเนศด้านหลังเป็นหลวงพ่อ
เป็นพิฆเนศผมนึกว่าไม้ครั้งแรก
เฮ้ยเป็นผงยาวาสนา
ผงยาวัสนานะครับนี่เท่าไหร่บูชา
ใช่ เจ็ดร้อยบาท
นี่เจ็ดร้อยนี่สองพันใช่ไหมเขี้ยว
สองพันใช่
เป็นเขี้ยวนะครับ
นอกนั้นก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อหรืออะไรเงี้ย อันนี้เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ เหรียญหน้าเสือ
นี่ยังมีเยอะไหม
ก็มีอยู่แค่สิบสิบกว่าอัน
มีอยู่สิบกว่านะครับ
ใช่
ถ้าช้าก็หมดนะเนี่ยห้าร้อยใช่ไหม
อันนี้ห้าร้อย
ห้าร้อย
แบบแบบแบบไม่มีกรอบก็สามร้อย
อ๋อ ถ้าใครอยากเอาไปเตรียมกรอบเองก็สามร้อย
ครับ
ถ้าพร้อมกรอบนี้ห้าร้อย
พร้อมกรอบห้าร้อย
อืม
มันมีตามกำลังหลายหลายอย่างแล้วแต่แล้วแต่จำนวนเอา
อืมอืม อืม อ๋อนี่รูป หลวงพ่อวงก็หนึ่งร้อยนะครับ
ครับเป็นรูปแล้วก็อัดกรอบพลาสติกให้หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
เฉพาะปกติอัดกรอบพลาสติกก็เป็นร้อยอยู่แล้วนี่มีรูปด้วย
นี่เนื้อเงินเนื้อเงินรุ่นอะไร
เนื้อเงินเนื้อเงิน รุ่นอ่าพยัคฆราชสร้างปีห้าเจ็ด
อืมนี่นี่เท่าไหร่สองพัน
สองพัน
เป็นเนื้อเงินแท้ใช่ไหม
เนื้อเงินแท้กรอบก็เป็นเงินแท้
อ๋อ อ๋อเป็นเงินแท้นะครับ นี่สองพันนะครับ
ครับที่ที่ยังมีอยู่
ใครอยากได้ก็รีบหน่อยนะครับเพราะว่า ก็สร้างจำนวนจำกัดนะครับ เสือเฮงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เสือเฮงอันนี้มีเลี่ยมกระเช้าเงิน
โอ้ นี่เท่าไหร่เหรอ
สวยนี่สองพัน
นี่สองพันนะครับเพื่อนๆโอ้หนักๆนะเนี่ย
นะครับ
เป็นเนื้ออะไร
เนื้อสัตตะโลหะโลหะเจ็ดอย่าง
เนื้อสัตตะโลหะ
โลหะเจ็ดอย่างผสมเป็นเนื้อชนวน
เนี่ยครับ จับดูเจียดจะหนักๆนะครับเนี่ยจะหนักอืม
ตัน เนื้อตัน
มีกิ่งไหมพี่นี่ไม่มีอ๋อเป็นเนื้อตันนะครับ
ไม่มีครับตันครับ แล้วก็เลี่ยมกระเช้าเงินแท้
อืมเป็นกระเช้าเงินแท้สองพันนะครับ นี่นี่จำนวนสร้างเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ไม่เยอะนะครับยังมีนะครับรุ่นพวกนี้
มีอยู่
อืม
อันนี้เป็นรุ่นย่อมเยารุ่นสมปรารถนา
อืม
หนึ่งร้อยบาท
นี่หนึ่งร้อยบาทนะ
หนึ่งร้อยบาท
นี่เป็นเสือของ
เสือ
หลวงพ่อสมชายอะ
ใช่ครับสร้างปีหกสอง
สร้างปีหกสองนะครับ
สร้างปีหกสอง
นี่บูชาบูชาหนึ่งร้อยนี่เหรียญสร้างใหม่เหรอ
อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ไอเหรียญพัดยศใช่ตอนท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณปีสี่เก้ารุ่นแรก
อืม นี่ก็หนึ่งร้อยเองนะครับ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อย ท้าวเวสสุวรรณของทางวัดก็มีนะครับ
ของทางวัด
ทางวัดก็มีนะ
อันนี้ใส่กรอบแล้วสองร้อย
อ๋อ ใส่กรอบเรียบร้อยนะครับ
ครับสองร้อย
เป็นเนื้ออะไรนี่
เป็นเนื้อชนวน
เนื้อชนวนแต่กรอบนี้ก็ไม่ใช่เงินใช่
ไม่เป็นกรอบทองไอ้กรอบชุบธรรมดา
อืม
มีหน้ายักษ์แล้วก็หน้าเทพ
อ๋อ
นี่หน้าเทพ
นี่นาเทพ
อันนี้หน้ายักษ์
นี่บูชา
ถ้าในกรอบสองร้อย
สอง สองร้อยนะครับในกรอบ ในกรอบสองร้อย
สองร้อยแต่ถ้าในเนี้ยร้อยเดียวเอาไปเลี่ยมเองร้อยเดียว
ยุค อืม มีไปเลี่ยมเองร้อยหนึ่ง
ครับ
ถ้าเรา ได้ทั้งกรอบก็ไปขึ้นคอได้เลย
ขึ้นคอได้เลย
เออขึ้นคอได้เลยมี สีทองแล้วก็สีออกเงินเงินนะครับ
ใช่กรอบกรอบทองกับกรอบเงินครับผม
กรอบนะครับกรอบแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ
นี่ครับเป็นหน้าเทพหน้ายักษ์อย่างนี้ก็ หนึ่งร้อยนะครับแต่เราต้องเอาไปเลี่ยมเอง
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากได้อย่างนี้ก็ ไปถึงก็ห้อยคอได้เลยนะครับแล้วก็เสือเป็นตัวละร้อยหรือว่าชุด
อันนี้ออกเมื่อวันเกิดหลวงพ่อสิบเจ็ดมกราคมหกห้าสี่ตัวร้อย
อืม โอ้สี่ตัวนะนี่สี่ตัวนะครับ
สี่ตัวร้อย
นี่สร้างปีไหน
อันนี้นะครับสร้างปีหกสองครับ
สี่ตัว
ปี
อันนี้ที่แพงคือเนื้อเนื้อระฆังเนื้อทองระฆังอันนี้เป็นสำริดแดง
อันนี้สร้างก่อนนะหกศูนย์
ไหนครับใช่อันนี้ตอนเลื่อนสมณศักดิ์เป็นเสือเอี้ยว
อืม
อันนี้เป็นเนื้อระฆังแล้วก็สำริดเหลือง
อ๋อคนละแบบ
เนื้อระฆังสำริดเหลือง สวยนะ
สวยครับอันนี้คือเหรียญเหรียญพรมตอนที่ท่านออก เหรียญพรมหล่อเจ็ดร้อยบาท
อืม
เป็นเนื้ออะไรนะ
นี่เหรอ
เป็นเนื้อ ออกมันจะเป็นชนวนสำริดแล้วครับ
อืม
โลหะรวม
โอ้เจ็ดร้อยนี่ทั้งสองอ่ะชุดนี้เหรอ
ได้สองอันครับ
นี่ชุดนี้นะครับ
พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก
ยัง
สร้างแต่ปีห้าหกสร้างพร้อมพร้อมเศียรพรหมรูปนี้
อืม อืม
ใช่ครับ
นี่นี่เยอะไหมพี่
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแค่ยี่สิบชุดแค่นั้นเองเพราะมันเป็น
เหลือยี่สิบชุดเท่านั้นนะครับถ้าช้านี่ไม่มีนะครับ ยี่สิบชุด นี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อก็สวยนะเนี่ยเจ็ดร้อยนี่
ล็อกเก็ตหลวงพ่อใช่ครับ
เจ็ดร้อยก็สามร้อย
เจ็ดร้อยข้างหลังจับหลักฝังผงเสือเขี้ยวดาบ
นี่ อ๋ออ๋อนี่ข้างหลังเขาให้ดูข้างหน้าข้างหลัง
หน้าหลังครับ
มีล็อกเก็ตเม็ดแตงปีห้าสาม
ห้าสามอันนี้สร้างปีห้าห้า
สามร้อย อืม
ปีห้าถ้าท่านได้พระอุปัชฌาย์ปีห้าสอง
นี่อ๋อเป็นล็อกเก็ตห้าร้อย
ห้าร้อยบาท หลังฝังผง
นี่เป็นใน ล็อกเก็ต
ล็อกเก็ตหลวงปู่
หลวงพ่อ
หลวงปู่วงแต่สร้างโดยหลวงพ่อสมชายใช่
เก้าร้อย เก้าร้อยเนาะ
พร้อมกรอบพร้อมนั่นไปเก้าร้อย
โอ้นี่ก็นี่สามร้อยเหรอ
สามร้อยครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนี่ออกล่าสุดเมื่อตอนสงกรานต์
อืม
สงกรานต์ที่ผ่านมา
นี่ก็เป็นหนุมานนะครับพันสองนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ใช่ครับสอง
พันสองนี่ทั้งชุดเหรอพี่
พันสองทั้งชุด
ทั้งชุดนะพันสอง
มันจะมีเนื้อชนวนสำริดแดงสำริดเหลืองแล้วก็เนื้อชินตะกั่ว
อืม
มีสี่เนื้อ ครับ
นี่พันสอง
พันสองแต่ถ้าจะเอาองค์เดียวก็มี พิมพ์เล็กแล้วก็เป็นเดี่ยวเดี่ยวก็องค์ละร้อยห้าสิบ
อ๋อ ถ้าเดี่ยวก็ร้อยห้าสิบแต่ถ้าเรายกชุดไปก็พันสอง
พันสองจะได้ทุกเนื้อ
อืมไปทุกเนื้อเลย
ครับผม มีหลายแบบครับต้องมาชมกัน
โอ้นี่ก็ทำจากอะไรใบพัดเรือ
ใช่ครับเป็นเนื้อหล่อจากใบพัดเรือที่เป็นทองเหลืองเกรดอย่างดีใบพัดเรือเดินสมุทรเอามาหลอมเป็นโลหะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นเสือใช่ครับ
นี่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยนี่สาม
เจ็ดร้อยได้สามตัว เจ็ดร้อยเก้าร้อยแล้วก็พันสองครับผม
อืม นี้ รูป รูปเหมือนหล่อบูชาหลวงพ่อสมชายนะครับเป็นองค์
อันนี้จะหมดแล้ว นี่ก็จะหมดแล้วครับ เพิ่งหมดเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
องค์เนื้อใบพัดเรือนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ ที่ผมบอกว่าต้องรีบเอาเพราะจะหมด
นี้สองหมื่นนะครับ สองหมื่นนี่ครับ
เพราะตอนนั้นที่บอกมันสร้างสี่ร้อยเก้าชุดถ้าพี่เอาตอนนั้นก็เหลือร้อยกว่าชุดมั้งถ้าจำ
สองหมื่นแล้วก็มี เสียนเสียนพรหมนะครับ วัดปริวาสบูชา นี้เจ็ดพันบาทนะครับ
นี้ก็เหลือเนื้อสำริดแดงที่จำนวนสร้างมีทำเก้าชุดตอนนี้ก็เหลือ
เจ็ด พันบาท แล้วก็จะมีผ้ายันกาญจนาภิเษก
สี่ร้อยร้อย
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ สีแดงผืนละสองร้อย สีน้ำเงินผืนละสองร้อยนะครับ
ตัวใหญ่เลยตัวร้อย
นี่
ลูกสะกดยังเหลือเยอะไหม ลูกสะกดยังเหลืออยู่ตอนนี้ประมาณไม่ถึงร้อยลูก
นี่ผ้ายันสีรุ่นพยัคฆ์คำรามห้าสองนะครับ ผืนละสองร้อยบาทนะครับ
ว่าตกค้างไว้ได้เพราะมันยังเหลืออยู่เนื้อเดียวคือเนื้อสำริดสำริดทั้งหมดนี้ก็คือ
ผืนละสองร้อยบาท นี่เป็นรูปบูชาหลวงปู่วงนะครับ พร้อมกรอบบูชาสามร้อยนะครับ
ปีห้า ท่านเสก
ได้ทั้งกรอบนะครับ
ใช่ครับคือทำของทำเสร็จแล้วท่านก็เสกเลยเรื่อยเสกเลยตอนถึงวาระ
นี่ภาพพร้อมกรอบ
ของที่นี่เนี่ยเขา
หลวงพ่อสมชายบูชาหนึ่งพันห้านะครับ นี่หนึ่งพันห้านะครับ
ก่อนเสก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 คือพอถึงวาระออกก็ออกบูชาเลย จะไม่แบบว่าให้จองแล้วค่อย
บาทนี่
ห้าสิบบาทนี้ตอนนี้มีเสือเสาห้า
สร้างสร้างใหม่ครับ
เสาห้าปีหกสาม
อ๋อ
อันนี้ปีหกสอง
อืมแต่ราคาห้าสิบนี่
ครับ ห้าสิบ
ห้าสิบบาทนะครับ นี่ก็หนึ่งร้อยเองนะเนี่ยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเป็นเนื้อปอกลูกปืน
พยัคฆ์ทรงเครื่อง
ครับ
เนื้อปอกลูกปืนสองพันห้าร้อยหกสิบสามบูชาหนึ่งร้อยนะครับ
หกสิบสาม ครับ
ราคาน่าเก็บน่าสะสมนะครับ
อันนี้ถ้าองค์เดียวสองร้อย
นี่เหรอ องค์เดียวสอง
ถ้าเป็นเสือเสาห้า
อ๋อ
อันนี้เนื้อสำริดเหลืองนี่สำริดแดงแต่ถ้าเช่าคู่กันเนี่ยสามร้อย
โอ
ป้ระหยัดลงอีก
ได้ทั้งคู่เลย
ใช่
อ๋อ ได้เป็นคู่เลยครับ
ฮะ เหลือเยอะไหมก็เหลือไม่ค่อยเยอะครับ
นี่ เนื้อชนวนสองร้อยนะครับ
ถูกต้อง สิบปีแล้วใช่
นี่ได้ทั้งเหรียญด้วยนะเนี่ยร้อยหนึ่งใช่
เหลือแต่เนื้อทองเหลืองกับเนื้อทองแดง
นี่
ถูกทองคำก็มีเงินก็มีนาคก็มี ไหนก็มี
นี่ร้อยห้าสิบสาม สามตัวเลยนะครับ
นะ ราคายังราคาพาราคาเดิมอยู่เลย
นี่ไงเขาเรียกอะไรเนี่ยที่ระลึกเหรอ
อันไหนครับอันนี้ใช่ไหมครับจะมารวมสามปีสามพศ
นี่ สาม อ๋อสามพศ
แต่รวมในชุดเดียวกันอันนี้ที่อยู่ตู้นั้นคือสร้างปีห้าเก้า
อืม อ๋อ
อันนี้สร้างปีหกศูนย์อันนี้สร้างปีหกสองรวมกัน
อ๋อ อ๋อจะมารวมกัน
ก็ร้อยห้าสิบบาท
เออ
ส่วนตรงเนี้ยทันหลวงปู่หลวงปู่วง
โอ้เหรอ
ที่เป็นสมเด็จเนื้อผงเนี่ยทันหลวงปู่วงเหรียญหลวงปู่วงสร้าง
อืม อ๋อนี่ทันหลวงปู่นะ
พระ พระสมเด็จเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่สร้าง ทำผงแล้วก็กดพิมพ์
อ๋อ
ผมมีเหรียญกลมหลวงพ่อเอียเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อปาน
หลวงพ่อปานนะสร้างปีหนึ่งสี่ครับ
หลังยาใบพัดใช่ไหม
หลังยันใบพัด
นี่ทันหลวงปู่นะครับเพื่อนๆนี่หนึ่งพันเองนะ หนึ่งพันเป็นพระสมเด็จมีหนึ่งพันมีพันห้านะครับ นี่ทันหลวงปู่นะครับทันหลวงปู่วงนะครับ ถ้ารุ่นนี้ทันนะครับ ที่ห้าร้อยนี่ก็ทันเหรอ
ห้าร้อยทันครับลงยา
โอ้ ห้าร้อยลงยาสวยมากทันนะครับทันหลวง
ทันครับสร้างปีหนึ่งสี่ครับ
ทันหลวงพ่อวงนะครับ
มีลงยาอยู่สี่สี
แล้วห้าพันนี่ก็ทันมั้ง
ห้าพันไม่ทันครับอันนี้หลวงพ่อสมชายสร้าง
อ๋อห้าพันไม่ทัน อ๋อ ราหูนี่ของหลวงพ่อสมชายใช่ไหม
ราหูหลวงพ่อสมชายสร้างเสาห้าปีหกสาม
นี่ ราหูเป็น กะลา กะลาตาเดียวนะครับแกะเป็นราหูนะครับ นี่ มีสองพันพันห้านะครับ
ได้ครับ หกร้อย
นี่เท่าไหร่พี่นี่
เบี้ยแก้ยังไม่ออกครับหลวงพ่อยังเสกอยู่เลยครับแต่ทำเสร็จหมดแล้วครับยังไม่มีวาระ
อ๋อ อ๋อยังปลุกเสกอยู่นะครับ ทำเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงออกเราจะมา
คืบหน้า
บอก ความคืบหน้าอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่าง
ครับ
นี้เป็นตัวอย่างนะครับยังไม่ได้กำลังอยู่ในการปลุกเสกอยู่ อยู่ในการจัดสร้าง
มีนี่ตัวใหญ่สุด
เลยโอ้โห
ลองดูครับใหญ่มาก
แต่ยังไม่มีราคาใช่ไหม
ไม่มี
กำลังจะจัดสร้างนะครับทางวัด ทางวัดกำลังจะจัดสร้าง เป็นเบี้ยแก้ครับ มีหลายแบบเลย เป็นเหมือน เสือก็มี วัดปริวาสก็จะติดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผู้คนก็จะมาให้อาหารปลาและก็ มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คนก็จะมาให้อาหารปลานะครับ เพื่อนมีโอกาสก็อย่าลืมมานะครับ มากันได้นะครับ เพราะว่าการเดินทางสะดวกนะครับสำหรับวัดปริวาสนะครับ ตอนนี้ก็มีหลวงพ่อสมชายนะครับ หลวงพ่อสมชายมากราบท่านได้นะครับ
ถ้าตกลงไปจะเป็นยังไง
ไม่รู้จะกินปลาไอ้จะกินอาหารหรือจะกินคน
เออพี่ว่ามันน่าจะกินคนว่าตัวใหญ่ขนาดนี้
ตับตับเลย
นี่มันตัวใหญ่มากเลย
ตับตับ นึกว่าจะปลาสวายแถว
อืม เนี่ยแล้วแบบอย่างเงี้ยว่าจะซื้อปลาอะไรมาปล่อยดีนะ
มันน่าจะโดนในปลาพวกนี้นี่หมดแหละ
เจ้าพระยาใช่พี่ก็กลัวว่ามันจะโดนกินซะก่อน
ต้องต้องซื้อที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ
อืม พี่ยังคิดอยู่เอ๊ะหรือว่าจะซื้อปลาตะเพียน เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวเดี๋ยวศึกษาใหม่ก่อนว่าปลาปลาตัวไหนมีเจ้าพระยาได้
ได้เหรอตะเพียน
จะได้ไม่ต้องทำบาป
ต้องไม่ลงใช่ไหมต้องไม่ลง
กินยังไงจะอิ่มไหม
ต้องเลี้ยงเลี้ยงทั้งวันอะต้องเลี้ยงทั้งวันอะถึงจะอิ่ม
เออ โห
อันนี้ผมก็จะพาไปดูโบสถ์นะครับ โบสถ์ที่กำลังจะสร้างนะครับ เรามาดูกันว่า สร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จหรือยัง อ๋อสวยงามมากเลยนะครับเป็นงาน ที่ละเอียดอ่อนมาก ก็เป็นลักษณะแบบงาน ปูนปั้นแบบ ลอยองค์นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ถ้าเพื่อนๆสนใจวัตถุมงคลผมก็ลงเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับก็ติดต่อเช่าบูชาได้ไม่ว่าจะเป็นเสือ รุ่นต่างๆนะครับแล้วก็ เหรียญ หลวงปู่วงหลวงพ่อวง สนใจรุ่นไหนก็ สอบถามทางวัดได้นะครับตามเบอร์นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ